จำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องมีความรู้ในการที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งคุณทำยังไงคุณจะซื้อรถได้ดูรถชนหนักมาดูยังไง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศิษย์มีครูสอนดูรถ by ลุงเอ ถ้าต้นทุนต่ำก็ต้องทำให้มากกว่าถ้าไม่มีเส้นสายก็ต้องขวนขวายต่อสู้ถ้าไม่มีความรู้ก็ต้องต่อสู้หาประสบการณ์ถ้าคุณไม่ชำนาญก็ต้องทำให้นานกว่าคนอื่นทุกการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะยากในการเริ่มต้นคุณต้องอดทนให้ถึงตอนกลางแล้วชีวิตคุณจะสว่างในช่วงบั้นปลายขอบคุณข้อความดีจาก สาม เอ็ม Movie ครับสวัสดีครับผมรัฐศาสตร์ศิริธนโรจน์วานิชครับหรือลุงเอจากวิสารออโต้คาร์นะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปแรกนะครับใน อี พี แรกของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปแต่ละคลิปนะครับหรือรีวิวนี้นะครับทำขึ้นเพื่อแบ่งปันความรู้นะครับในเรื่องของรถยนต์นะครับในเรื่องของรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ว่าเอ้ยคุณทำยังไงคุณจะซื้อรถได้อยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งคุณต้องรู้อะไรบ้างนะครับจะจัดไฟแนนซ์จัดยังไง นะครับรถแต่ละคันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ นี่คือความรู้ที่เราจะแบ่งปันหรือแชร์ประสบการณ์ต่างๆให้กับทุกๆคนที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งการที่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับก่อนที่จะซื้อรถนะครับแน่นอนทุกคนจะต้องกลัวว่าเราจะได้รถที่ดีไหมจะถูกย้อมแมวไหมถูกหลอกไหมนะครับจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องมีความรู้ในการที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกว่าก่อนที่จะซื้อรถเนี่ยเราต้องรู้อะไรเกี่ยวกับรถแต่ละคันที่เราจะซื้อบ้างหนึ่งก็คือประวัติครับประวัติรถแน่นอนนะครับเรื่องของประวัติรถสำคัญมาก นะครับว่ารถคันนี้เคยผ่านการใช้งานมาเมื่อไหร่เพราะว่ารถยนต์ ถ้าเปรียบเทียบว่ารถยนต์เนี่ยมือสองนะครับมันก็คือรถยนต์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว นะครับผ่านการใช้งานมารูปแบบไหนบ้างทุกคนอยากจะรู้นะเพราะฉะนั้นประวัติรถคือค่อนข้างสำคัญมาก นะครับรถกี่มือแล้ววิ่งมาเท่าไหร่ นะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับลำดับที่เท่าไหร่นะครับดูหน้าภาษีใช้งานที่จังหวัดไหนมันจะมีหน้าหน้าปัจจุบันนะครับอันนี้ถ้าจะดูนะให้ดูจากเล่มจริงนะครับ ดูจากเล่มจริงอ่ะมันจะบ่งบอกว่าหน้าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นชื่อของใครผู้ชายผู้หญิงใช้อย่าไปดูที่สำเนานะเพราะว่าสำเนาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่อัปเดตให้เราคุณต้องดูหน้าปัจจุบัน ดูในเล่มจริงๆเลยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงจะใช้รถได้ดีกว่าผู้ชายส่วนผู้ชายบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่จริงอ่ะผู้ชายน่าจะใช้รถได้ดีกว่าผู้หญิงซึ่งมุมมองตรงนี้มันแตกต่างกันจากผู้ชายหรือผู้หญิงใช้เนี่ยตรงนี้ผมบอกตรงว่าไม่สำคัญนะขอให้ดูที่การใช้งานของเขามากกว่าร้อยพ่อพันแม่ใช้รถไม่เหมือนกันนะครับดูที่สภาพจริงๆการใช้งานเขามากกว่า ต่อไปสิ่งที่เราควรดูนะครับก็หน้าภาษีมีการต่อภาษีในทุกๆปีหรือเปล่านะครับหน้าที่คุณจะต้องดูเป็นกรณีพิเศษนะจะต้องเป็นหน้าสิบแปดซึ่งหน้าสิบแปดเนี่ยจะบ่งบอกเลยว่ารถคันนั้นเนี่ยเคยเปลี่ยนเครื่องไหมเคยเปลี่ยนสีไหมนะครับเคยติดแก๊สมาหรือเปล่า เล่มชำรุดเล่มสูญหายหรือเปล่าถามว่าเล่มชำรุดเล่มสูญหายหลายๆคนสงสัยนะว่าเฮ้ยเล่มชำรุดเล่มสูญหายเนี่ยมันมีผลอะไร นะครับ มันน่ากลัวขนาดไหนคือต้องเข้าใจว่าคือมันเหมือนของเราอะสมมติว่าถ้าของเราหายแล้วเราหายจริงๆมันก็ไม่เท่าไหร่บางคนเนี่ยนะฮะเล่มมันไม่ได้หายจริงๆแต่เล่มเนี่ยไปติดแก๊สมาบ้างนะไปไปทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมาบ้างแล้วเพื่อต้องการที่เขาจะไม่ให้ประวัติพวกนี้มันโชว์ในหน้าสิบแปด นะครับวิธีการเขาก็คือล้างเล่มแต่สมัยนี้อาจจะโชคดีหน่อยวิธีการล้างเล่มอาจจะไม่มีแล้ว นะครับแต่บันทึกหน้าสิบแปดเนี่ยมันจะบ่งบอก ทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวรถได้เลยว่ารถคันนี้เคยดัดแปลงเคยเปลี่ยนแปลงเคยทำอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นหน้าสิบแปดตัวนี้ค่อนข้างสำคัญมาก นะครับอยากให้ทุกคนดูให้ละเอียดให้รอบคอบนะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์เพื่อที่การซื้อรถของทุกคนเองเอ่อนอกเหนือจากหน้าสิบแปดที่ทุกคนจะต้องรู้แล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ก็คือสภาพของรถ นะครับประวัติของรถว่ารถคันนี้เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดหัวตัดท้ายจมน้ำมาหรือเปล่า นะครับซึ่งการดูรถเนี่ยดูรถชนหนักมาดูยังไง จมน้ำจมยังไงตัดหัวตัดท้ายดูยังไงนะฮะอันนี้เราจะมีความรู้ให้ในคลิปต่อๆไปแต่สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีความรู้ยังดูรถไม่เป็นอย่างไรพวกนี้นะครับคุณสามารถตรวจสอบประวัติหลักๆเบื้องต้นนะครับที่ศูนย์ก่อนได้ที่โชว์รูมนั้นๆก่อนได้ นะครับอ่าขอขับเข้าเช็คศูนย์เลยนะครับเอาไปที่ศูนย์เลยนะว่าเพื่อความสบายใจทั้งตัวผู้ขายและตัวผู้ซื้อด้วย ต่อไปสิ่งที่เรา จะต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะซื้อรถอีกสิ่งหนึ่ง ก็คือการรับประกันหลังการขายการรับประกันหลังการขายเนี่ยถ้าเป็นสถานประกอบการใหญ่ๆนะครับจริงๆการซื้อรถเนี่ยมันมีหลายที่หลายสถานประกอบการมากเดี๋ยวนี้สถานประกอบการ พัฒนาตัวเองยกระดับขึ้นมานะเป็นโชว์รูมรถยนต์มือสองที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากเพราะว่าจะมีสมาคมรถยนต์มือสองแห่งประเทศไทยมาคุ้มครองมาดูแลนะว่าโอเคสถานประกอบการแต่ละคันเนี่ยมีมาตรฐานไหมมีระบบไหมพวกนี้นะครับดูเลยว่าสถานประกอบการเนี่ยเขาเปิดมานานหรือยังมีการบริการมีการรับประกันอะไรบ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่า สถานประกอบการที่เปิดมานานหรือเต็นท์รถโชว์รูมที่เปิดมานานๆน่ะแน่นอนนะครับถ้าเขาไม่มีจุดยืนถ้าเขาไม่มีคุณภาพมาตรฐานไม่สามารถอยู่จาก ที่เปิดมามาจนถึงทุกวันนี้ได้จะไม่ได้รับการตอบรับจากฐานลูกค้าเพราะว่าอะไรแน่นอนคนที่อยู่มานานๆต้องได้รับการยอมรับ นะครับต้องได้รับการยืนยันจากผู้ที่ใช้จริงผู้ที่ซื้อไปแล้วใช้งานจริงว่า ใช้ดีไม่มีปัญหาบริการดีนะฮะรถมีคุณภาพไม่มีย้อมแมว เขามีเพื่อนมีญาติแน่นอนเขาต้องแนะนำปากต่อปากกลับมาแน่นอน นะครับซึ่งสถานประกอบการพวกนี้แหละสามารถอยู่ยงและยืนยันมาจนถึงทุกวันนี้ได้หลังจากนั้นคุณก็ต้องดูว่าในโชว์รูมนั้นๆเนี่ยหรือสถานประกอบการนั้นๆเนี่ยมีรับประกันการขายเกี่ยวกับอะไรบ้างมีรับประกันเครื่องไหม รับประกันเกียร์ไหม ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างสำคัญ มันคือความสบายใจของผู้ซื้อ คือถ้าคุณซื้อไปแล้ว สถานประกอบการมีการการันตี มีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ให้นะครับ คุณก็ใช้ด้วยความสบายใจ ว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรสถานประกอบการต่างๆเนี่ยเขาก็จะสามารถรับประกันสามารถเคลมให้คุณได้ สามารถเอาเข้ามาดูแลมา service กันได้ นั่นคือความสบายใจในการซื้อรถของคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ในช่วงที่เรียกว่าศิษย์มีครูสอนดูรถ by ลุงเอนะครับ อี พี แรกนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นคลิปเปิดตัวคลิปสั้นๆนะครับ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ